สบายดีเฮ้ย สวัสดีค่ะ มื้อนี้ตื่นแต่เช้ามาเฮ็ดกับข้าวใส่บาตรอีกแล้วทุกคน มื้อนี้เมนูก็จะเป็น เอ่อ ผัดไชโป๊ใส่ไข่เด้อทุกคนเด้อ แล้วก็นึ่งซาลาเปาหรือว่าอุ่นซาลาเปาเนาะ เราจะเฮ็ดอย่างละสองสูตรคือเก่าพี่น้อง เริ่มแรกเราก็จะมาปอกกระเทียมกันเลยทุกคน ปอกกระเทียมเอามาอิหยังเกาะ สับให้มันละเอียดเลยแหละทุกคน เพื่อสิได้ผัดเข้ากันกับไชโป๊ให้มันเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันสีเดียวกันให้มันมีกลิ่นหอมๆเนาะ มาเริ่มกันเลยทุกคน สับกระเทียมเรียบร้อยแล้วก็เอามาพักใส่ถ้วยใส่จานไว้ จากนั้นเราก็จะไปเตรียมไข่ไก่ ซึ่งข้อยจะใส่อยู่สามฟองหรือว่าสามหน่วยเนาะทุกคน แล้วพอเราตอกไข่ตอกหยังไว้เรียบร้อยแล้วก็เราจะมาทำการอุ่นซาลาเปากันเลยเด้อทุกคน อุ่นซาลาเปา เอ่อ สี่ลูกเนาะ สี่ลูก เราจะใส่กล่องละสองลูก เราก็พอซึ่งร้อนเดือดๆแล้วเราก็จะอุ่น อุ่นซาลาเปานี่ประมาณ เอ่อ สิบนาทีเด้อทุกคน จากนั้นเราก็มาทำการผัดไชโป๊กันเลยทุกคน ตั้งเตาเปิดน้ำมัน พอน้ำมันร้อนๆแล้วเราก็จะเอากระเทียมที่เราสับนะผัดให้มันเหลืองเลย จากนั้นเราก็เอาไชโป๊ที่เราล้างน้ำแล้วหนึ่งน้ำเอามาเทใส่แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆทุกคน ผัดจนกว่ามันจะเหลืองจะหอม จนกว่ามันจะอิหยังก็เขาเอิ้นว่า เออ มันเต้นหั้นนะ อืม พอกระทะร้อนให้มันร้อนให้มันเต้นมันโดนความร้อนเหิงๆ พอจนมันเหลืองพู้นล่ะทุกคน เมนูนี้เฮ็ดง่ายเด้อทุกคนบ่ต้องปรุงหยัง เพราะว่าไชโป๊เขาเจ้าดองมาเรียบร้อยมันแซ่บแล้วเด้อทุกคน เขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดก็บ่รู้ดอก แต่ข้อยบ่เคย บ่เคยใส่เครื่องปรุงเลยทุกคน ซึ่งมันก็แซ่บแล้ว พอเราผัดให้มัน เอ่อ เหลืองๆจักหน่อยเราก็จะมาทำการตีไข่เนาะ แต่ว่าเราก็จะตั้งเตาไว้คือเก่าเนาะ จากนั้นเราก็กลับไปผัดคือเก่า ผัดจน เอ่อ ถ้าแม่นใช้เวลาก็จะประมาณสิบห้านาทีพู้นแหละทุกคน ผัดไปเรื่อยๆจนเพิ่น เอ่อ ลดปริมาณลงพู้นใด เพราะว่ามันจะมีน้ำอยู่ในโตมันอยู่แล้ว จากนั้นเราก็จะมา เอ่อ ปิดเตาเนาะ ปิดเตา เอ่อ ซาลาเปา คนไปนำ ปิดไปนำ เฮ็ดไปนำเด้อทุกคน เพราะว่ามือเดียวทุกคน เฮ็ดมือเดียว มือหนึ่งจับกล้องจ้า เอาละ พอซาลาเปาเราสุกเราก็จะค้างไอ้หม้อผัดไว้ เราก็จะมาใส่กล่องเนาะ ซาลาเปาของเรา พอใส่ซาลาเปาเรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วเราก็จะไปผัดไอ้ไชโป๊ต่อเนาะ ไชโป๊นี่เราก็จะเบิ่งว่า เออ ถ้ามันมีสีขาวหรือว่ามันเต้นแล้วเราก็จะเอาอันอิหยังเกาะ เกลี่ยเกลี่ยให้มันเป็นกลมๆจักหน่อยหั้นนะ มันเป็นแผ่น แล้วเราก็จะใส่ไข่ที่เราตีไว้นะลงไปเลยประมาณครึ่งหนึ่งหรือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พู้นแหละ เพราะว่ามันจะได้เข้าไปในเนื้อของไชโป๊เด้ พอเราใส่ลงไปแล้วเราก็จะกลับกลับด้านเลยทุกคน พอมัน เอ่อ ไข่มันเข้าโตลงโตมาเราก็จะกลับด้านทันทีเลย เพราะว่ามันจะไหม้ไวแต่ไชโป๊นะ ไหม้ไว แล้วให้เรากลับด้าน พอเรากลับด้านแล้วแม่นเอาไข่ที่เหลือน่ะใส่อีกด้านหนึ่ง ก็คือเทลงไปเลยเบิดเลยทุกคน จากนั้นเราก็จะ เอ่อ กลับพลิกไปพลิกมาแล้วก็แต่งหน้าให้มันงามๆแหน่จักหน่อย เพราะว่าข้อยหั้นเฮ็ดมือเดียวทุกคนก็เลยจะมีไหม้แหน่จักหน่อย แต่ก็บ่เป็นหยังแฮ่งไหม้แฮ่งแซ่บจ้า อืม พอเราเบิ่งสีมันเหลือง มันหอมอิหยังเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการปิดเตาแล้วก็ยกลงมาตักเลยทุกคน ตักใส่ อ่า ใส่กล่อง แต่ว่าก่อนตักเราก็ต้องชิมเบิ่งก่อนเด้ แต่มันก็แซ่บอยู่แล้วล่ะ แต่ข้อยก็อยากชิมให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ พอเราตักใส่กล่องเรียบร้อยมีหยังเรียบร้อยแล้ว หน้าตามันก็จะประมาณนี้เด้อทุกคน คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายทุกคน ขอบใจหลายๆที่ทุกคนได้มาเบิ่งมาชมคลิปจนจบคลิปเนาะ เฮ็ดกินง่ายๆทุกคน แนะนำเด้อให้เฮ็ด เอ่อ ลองเฮ็ดกินเบิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อทุกคน จบแล้ว บ๊ายบาย